อ่ะสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว วันนี้จะมาทำรายการเกี่ยวกับการทำ YouTube ให้ถูกต้องและแบบถูกวิธี ผมไปคอมเมนต์คอมเมนต์ช่องหนึ่งนะ เป็นช่องหนึ่ง เป็นไปคอมเมนต์ช่องหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าช่องไนท์มายุสาอ่าช่องนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้วิดีโอซ้ำเยอะมากนะครับวิดีโอซ้ำเยอะมาก
ประจานแฟนตัวเอง
แต่แต่แต่ก็นั่นแหละ คือช่องเนี้ยของช่องไนท์มายุสาเนี่ยวิดีโอเยอะมากนะครับ ก็คือ และมันซ้ำกันเยอะมากนะครับผมวันนี้ก็ผมก็เห็นแล้วซ้ำกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่ผมประเมินแล้วไม่ผ่านหลักเกณฑ์ของ YouTube นะครับ ถามว่าช่องนี้ใครเป็นคนสอนมากับมือผมเป็นคนสอนเขาทำนะ แต่เขาทำผิดหลักเกณฑ์ ตามหลักเกณฑ์แล้ว YouTube เนี่ยมันต้องมันต้องทำมันต้องทำวิดีโอไม่ซ้ำใครนะ วิดีโอไม่ซ้ำกัน การทำ YouTube เนี่ยมีหลายแบบนะ อันแรกเลยก็คือเราสามารถทำ YouTube อย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แอป TikTok ลงนะครับผม เราสามารถทำวิดีโอในเรียวเรียวรีวิวอื่นๆได้นะครับผม ผมคอมเมนต์เขาเลยแล้วว่าเออว่ามันไม่ผ่านวิดีโอมันซ้ำมันซ้อนมันไอ้นี่กันนะครับผม ถ้าคุณไม่อยากให้วิดีโอซ้ำเนี่ยคุณต้องทำยังไง คุณก็ต้องไปหาอะไรมารีวิวอย่างอื่นทำอย่างเช่น รีวิวรถกระบะรถเก๋งรีวิวห้องนอนรีวิวพัดลมอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะรีวิวเลยนะ
พี่ พี่ แล้วบ้านแฟนพี่จนไม่ใช่เหรอพี่บอก
มันก็จริง แต่ว่ามันไม่จำเป็นมันไม่เกี่ยวกับการทำ YouTube ซะหน่อยโอเคนะ หวังว่าคงถ้าเกิดผมทำช่อง ถ้าเกิดผมทำวิดีโอลงไปแล้วถ้าเกิดนายเห็นนะนายอาจจะเข้าใจนะ เพราะว่าไอ YouTube เนี่ยพี่เป็นคนสอนมากับมือนะ ไม่มีเด็กคนไหนที่พี่ไม่เคยไม่สอนนะ สอนมากับมือเลย โดยเฉพาะอีน้ำหวานนี่บอกตรงว่าพี่สอนแล้วมันชอบมันชอบเอาช่องตัวเองไปทำ YouTube แบบแบบเปื้อน
ไม่ไปเช่นเขียนไปลาเสร็จแล้ว
แบบเปื้อนไม่ใช่แบบเปื้อนนะ ไปทำแบบผิดวิธี
เช่น
การทำ YouTube แบบถูกวิธีนั้นไม่จะไม่จำเป็นต้อง
ต้องมีหัวใจ
ไม่จำเป็นต้องเอาแอป TikTok ลงนะ จะรีวิวเกี่ยวกับเกมก็ได้ เวลาคุณเล่นเกมแล้วคุณทำเกมลงก็ได้ใน YouTube นะ เหมือนของช่องเหมือนของช่องไอพรทิกาเนี่ย อย่าให้เราได้คอมเมนต์ถ้าได้คอมเมนต์ปุ๊บเนี่ย ช่องมันได้ถูกแบนแน่ๆละนะ
อย่าไปด่าเขาเลยไพศิษฐ์
ช่องมันได้ถูกแบนแน่ๆ เพราะว่าเราสามารถแบนช่องใครก็ได้ที่เราอยากจะแบนนะ
คุณเป็นพระเจ้าเหรอครับ
เพราะว่าผมเพราะว่า
เจ้า
ผมพูดตรงๆนะ ผมเรียนผมเรียนด้านนี้มาผมสามารถแบนช่องใครก็ได้
คุณนี่มันขี้โม้จริงๆเลย
นะ ผมกูแบนได้จริงๆเจเจ
ผมเหนื่อยใจคุณมากเลยคุณไพศิษฐ์คุณคุยอะไรคุณคุณ
กูแบนได้จริงๆเจเจ
คุณด่าคุณด่าเขานี่คุณเท่มากเลย
กูแบนได้จริงๆจะถ้าถ้าใช่กูแบนอ่ะ
แบนช่องยูทูบผมหน่อย
พี่ร้อนไอ้ร้อน
นะ ผมบอกแล้วผมสามารถแบนได้นะ
ร้อนทำไมร้อนกูก็ร้อน
อันนี้ไม่ได้ด่านะคืออยากจะเตือนไว้ก่อนนะ
แต่ว่าผมทำดูดิผมไม่กันขึ้นกับผมที่ตะไคร้
มันบวชก่อน
ถ้าผมแบนปุ๊บนี่คือรู้เรื่องนะ
เปิดก่อนกี่วัน
มึงบวชวันไหน
ครับคน นะครับคนคนที่ทำช่องทั้งหลายนะ
วันเสาร์ วันศุกร์ที่แล้ว
วันเสาร์เออวันเสาร์
วันเสาร์ที่ไรใช่ป่ะ
โดยเฉพาะช่องไอพอที่การนี่ผมจะแบนตอนไหนก็ได้แต่ผมยังไม่แบนหรอกเดี๋ยวร้อยมันถึงเวลาแล้วผมจะแบนนะฮะ
บวชวันไหนวะ วัน อืมไม่วันวันนี้วันอะไร
เพราะว่าวันนี้เพราะว่า
ยิ่งดิ
ผมบอกเลยว่า
ใช่ป่ะ กูบวชวันไหนวะกูลืมไปแล้ววะ
ถ้า นายอยากทำ YouTube แบบถูกวิธี
กูลืมอ่ะ
พี่จะสอนเป็นครั้งสุดท้ายการทำ YouTube นั้น
นั้น
เอาวิดีโออะไรลงก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้แอป TikTok จะรีวิวเกมก็ได้จะรีวิวบ้านก็ได้
เกมก็ได้ไอ้เหี้ย
จะรีวิวอะไรก็ได้ที่ที่อยู่ที่มันมีตามบ้านนะ
อืมกูน่าจะบวชวันศุกร์อ่ะ
สามารถรีวิวก็ได้นะ
บวกบวกวันเดียวกันไหมผมก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ว่านายจะเอาแอป TikTok ลงอย่างเดียวมันไม่ใช่คนดูเขาจะเบื่อเอา
ใช่เหรอ มึงสร้างผมเหรอ่ะ
แล้วตอนนี้พี่ลองแชร์ช่องเราไปในกลุ่มเฟซแล้วแต่ว่าไม่รู้จะมีคนติดตามหรือเปล่า
ทุกวันอ่ะเออเออเหมือนกูเลย ทำไมผมมึงขึ้นไม่ได้วันเดียวกันมึงบวชก่อนวันหนึ่ง
เดี๋ยวก็รอก็แล้วกันว่าจำนวนเราจะคนดูจะเพิ่มไหม
มึงบวชก่อน
ถ้าไม่เพิ่มแสดงว่าเราทำวิดีโอซ้ำนะ
ไม่ทำไมมึงผมแม่งแบบอือหือแบบเหมือนลูกแก้วเลย
โอเคนะเราบอกแค่นี้แหละนะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทำไมของกู
กางเกงพี่ตาก็อยู่จีมีฟรีไฟเลยมันก็
สี่นาฬิกาปุ่มหยุด
กัน
ปุ่มเริ่มการบันทึก ปุ่ม ปุ่ม